อืมฮึฮึ
ทดสอบมีดเหน็บม้งสิบนิ้วเอคอนนะครับ กับไผ่แห้งนะฮะฟังเสียง รอกันเลยนะ
ครับ
นี่เบาๆ นี่หนักๆ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับ นี่ปันๆกันเลยนะ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะวิธีการวิ่งของคมมีด นี่ข้อนะครับ โอเคมาลองดูคมจะยังหวานยัง พอที่จะก้อมแก้มได้ไหม ฮะ
เห็นไหมเศษกระดาษ
เศษกระดาษนะครับ ทดสอบดูนะครับ นี่นะครับ ผ่านนะครับทดสอบผ่านนะครับ โอเคนะครับ เน็บบ้อง สายถึก